ยี่สิบครับ
อ๋อยี่สิบบาทลูกลูกใหญ่ๆเลยนะ อ่าแก้วขมิ้นนะครับสวยๆเลยนะเนื้อเหลืองๆนะครับด้านในนะยิ่งแก่แล้วก็ประมาณเนี้ยครับผมอร่อยนะแก้วขมิ้นอ่ะเนื้อมันจะกรอบเปรี้ยวไม่มากพอดีพอดี นี่สวยจริงๆสดๆใหม่ๆยี่สิบสองบาท สวยนะเนี่ยร้านนี้สวยนะ สดๆนะครับผมเนี่ยแต่เนื้อสวยๆเลยนะแก้วขมิ้นนะครับผม ทางนี้นะเพื่อนนะก็แคปหน้าจอได้นะครับแล้วก็โทรมา
โลวันเหลืออยู่
อ่าไปนะน้องน้องหลังนะครับผม เขียวแก่นะครับสามห้า
สิบลูก
เท่าไหร่นะครับ
ร้อยห้าสิบบาทสิบสองกระปุก
ร้อยห้าสิบบาทสิบสองกระปุกร้อยห้าสิบบาทอ๋อ
สองกระปุกก็สิบสองบาทห้าสิบ
ลูกมันจะประมาณไม่เล็กๆครับประมาณเนี้ยครับ อ่าสิบห้าบาทครับดูดิ น่ากินมากเลยอันนี้แก่จัดเลยไหม นี่แล้ว สวยๆแล้วแก้วขมิ้นครับผม จ้ะ แล้วก็สิบสองบาทมีนะครับผมเป็นเดือนเก้านะ เดือนเก้าอ่อนสิบสองสุพรรณเนาะ อ่าของสุพรรณก็เยอะนะส่วนมากก็สุพรรณก็ทำ อ่ะเนี่ยนะครับผมมาได้นะครับร้านนันทการ จริงๆมันต้อง เมษาเนาะครับ หน้าเมษาเดือนเก้าล่ะ อ่าสิบสี่บาทครับปอกเนี่ยเนื้อเหลืองๆเลยนะแก่ๆเลยลูกใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยเนื้อดี เนื้อมันตัวนู้นแหละเนื้อข้างในมันไม่เสีย ลูกเล็กลูกเล็ก นี่ลูกเล็กนะครับผมแล้วก็ลูกใหญ่มาหน่อยครับผมเย็นๆอยู่เลยเนี่ย สวยๆผิวดีๆนะเนี่ยผิวดี เฮ้ยนี่จะสุกนะบ่มก็มีนะครับผม นี่โลเท่าไหร่โลมั้งเนี่ย <laughs> นี่ลูกใหญ่มากเลยนะ สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยมาอยู่ที่ตลาด ผลไม้ฤดูกาลนะครับผมตลาดไทนะ อยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเดี๋ยวพามาชม อ่านี่จ้ะ ไปเลยนะครับผม มะม่วงนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวพามาชมมะม่วงครับคลิปนี้ มะม่วงอ่าตอนนี้จะมีพวกแก้วขมิ้นซะส่วนใหญ่นะ มะม่วงก็จะมีซอยสิบสี่นะครับผมซอยสิบสี่แล้วก็ สิบห้าสิบหกนะครับเป็นมะม่วงดิบนะ อยู่ที่อาคารผลไม้ฤดูกาลนะครับผมนี่จ้ะตลาดตลาดผลไม้ฤดูกาลก็มีตั้งแต่ซอยหนึ่งนะครับเพื่อนนะ มีหลายนะครับผมตามล็อกล็อกล็อกไปนะครับหนึ่งถึงซอยยี่สิบแปดนะครับผมซอยสิบแปดก็ สุดๆนู้นก็จะเป็น เป็นผักนะครับผมผักมาร่วมด้วยนะ ผักชั่วคราวนะครับมาตั้งแต่ซอยยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเป็นผักนะ คนก็จะเยอะหน่อยนะคึกคักนะครับเพื่อนนะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้นะแล้วก็ข้างในเป็นที่จอดรถใหญ่นะครับมีหลังคาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวคลิปนี้ลุงน้อยพาชมมะม่วงนะครับไม่ได้มาถ่ายสักทีนะ อ่าผลไม้มะม่วงนะครับผมส่วนมากก็จะมาจาก กัมพูชานะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวพาชมก่อนร้านเจ๋งจ้า เจ๋งจ้านะครับผลไม้นี่ครับผมมาชมก่อนนะ ตอนนี้แก้วขมิ้นนะครับผมสิบสี่บาทนะครับเพื่อน โอเคครับมาชมก่อนนะขออนุญาตนะ เจ๋งจ้านี่โลเท่าไหร่จ้า โลเท่าไหร่ครับคนสวย ขอบคุณ <laughs> ขออนุญาตนะ ขอชมก่อน จ้ะ ขออนุญาตนะครับ สวยๆนะครับแก้วขมิ้นโลเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
อ๋อยี่สิบบาทลูกลูกใหญ่ๆเลยนะ อ่าแก้วขมิ้นนะครับสวยๆเลยนะเนื้อเหลืองๆนะครับด้านในนะยิ่งแก่ยิ่งเหลืองนะ อ่าอ่าลูกเล็กก็จะถูกมาหน่อยนะสิบสี่บาทมีนะครับผม เนี่ยก็สวยนะกัน นี่ก็ประมาณสิบสี่บาทอันนี้เป็นเบอร์เล็กมาหน่อยนะครับผม แต่เนื้อก็ประมาณเนี้ยครับผมอร่อยนะแก้วขมิ้นอ่ะเนื้อมันจะกรอบเปรี้ยวไม่มากพอดีพอดีครับผม นี่จ้ะ ลังหนึ่งก็ประมาณยี่สิบห้าโลนะครับพอดีพอดีนะ ทางนี้ก็ประมาณสามสิบแล้วแต่น้ำหนักนะครับเมื่อนะ ก็ซื้อเสร็จก็ใส่ถุงนะครับผมไม่มีลังเปลี่ยนก็ ใส่ถุงได้นะครับแล้วก็ซื้อ บอกเบอร์โทรแล้วก็ เบอร์ทะเบียนรถครับผมแล้วก็ จอดตรงไหนก็ล็อกไหนก็บอกนะครับผมไปส่งได้ครับผมส่งฟรีนะครับผม นี่จ้ะ เจ๋งจ้าครับผม เนี่ยเบอร์โทรก็ เบอร์โทรตามนี้นะครับเมื่อนะ อาจ้ะชมก่อนครับผม นี่จ้ะ มาได้นะครับอยู่หน้าปากซอยเนี่ยครับปากซอยยี่สิบสี่นะ ข้างในก็จะเป็นพวก มะม่วงสุกนะครับผมเดี๋ยวลุงน้อย คลิปนี้ลุงน้อยพาชมมะม่วงดิบนะครับผมอยู่ที่ปากปากซอยนะมะม่วงตอนนี้ไม่เยอะนะครับเพื่อนนะ ขออนุญาตนะ <laughs> แนะนำให้ เนี่ยครับร้านนี้ประจำคมเปาเนี่ยครับเพื่อน นี่จ้ะลุงน้อยมาซื้อประจำ <laughs> วันนี้มาถ่ายคลิปให้ โลเท่าไหร่ครับวันนี้
นี่ยี่สิบสองบาทครับ
อ๋อยี่สิบสองบาท
เบอร์สวยครับผม
เบอร์สวยนะ นี่สวยจริงๆสดๆใหม่ๆยี่สิบสองบาท สวยนะเนี่ยร้านนี้สวยนะสวยๆเลยครับผมแล้วก็ไม่แพงนะครับผม อย่างน้อยมาซื้อประจำ นี่อย่างสวยๆนะ ยี่สิบสองบาทครับผม เนี่ยสร้างเงินเนี่ยครับร้านสร้างเงินคมเปานะ จ้ะ โอเคยี่สิบสองมาได้อยู่ที่ปากซอยยี่สิบสี่นะครับเพื่อน เบอร์เล็กก็มีนะมาดูเอาไปใส่ถุงไปปอกขายได้ครับสิบห้าบาทก็มีจอกติดลายนิดๆนะครับผม เนี่ยจ้ะ มันมีใหม่ทุกวันแหละ สดๆนะครับผมเนี่ยจ้ะเนื้อสวยๆเลยนะแก้วขมิ้นนะครับผม จ้ะนี่จ้ะ สวยๆนะครับเป็นถุงก็มีนะใส่ถุงได้ครับผมแล้วก็บอกเบอร์โทร อ่าบอกทะเบียนรถแล้วก็ซอยไหนจอดซอยไหนก็ไปส่งให้ครับซื้อขั้นต่ำก็ ซื้อขั้นต่ำกี่กิโลครับ สิบสิบโลก็ขายเนาะ
สิบโลค่ะ
สิบโลก็ขายนะ จ้ะสิบโลนี่ก็ขายครับขั้นต่ำครับผม นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นเดือนเก้าสิบบาทเออเดือนเก้าเนื้อมันจะขาวๆอย่างนี้นะ เดือนเก้าครับผมเนื้ออ่อนนะมะม่วงอ่อน แต่แก้วขมิ้นแก่ครับผมสิบหกบาทก็มี ตัวนั้นสิบหกบาท อ่าก็จะติดลายนิดนึงนะ
สิบแปด
สิบหกสิบแปดบาทมี
อันนี้สิบบาทเอานี่
ติดลายนี่สิบแปดบาทก็ สวยๆนะครับผมแต่เนื้อข้างในดีหมดครับผมเพิ่งแก่นะครับไปลายในเพิ่งแก่เป็นเก้าสิบบาทเองมาได้เลยครับ
เท่าไหร่นะ
เนี่ยสร้างเงินนะครับกลมเปานะ นี่จ้ะ
ต่อต่อ
เบอร์โทรก็อยู่ข้างหลังนี่นะเพื่อนนะก็แคปหน้าจอได้นะครับแล้วก็โทรมา
โลวันที่เหลืออยู่
อ่าป้ายป้ายป้ายร้านไม่มีเนาะ
เอามาเดือนเก้าไปใส่
จ้ะเนี่ยจ้ะบรรยากาศนะครับอยู่ที่หน้าหน้าปากซอยสิบสี่เนี่ยครับเพื่อนนะ นี่จ้ะ มาซื้อได้นะครับผม ยิ่งสายๆนะครับมะม่วงจะเข้านะประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงเนี่ยมะม่วงจะมาใหม่นะ เดินทางมาลงเนี่ยประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะ จ้ะ โอเคครับไปต่อนะครับผม ตรงนี้ซอยสิบห้าก็จะเป็นมะม่วงสุกนะ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงน้อยพาชมมะม่วงดิบอย่างเดียวนะครับผมนะ จ้ะมันก็จะมีอยู่สองซอยที่จะเยอะหน่อยซอยสิบหกก็จะเยอะหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้นะครับผม ขออนุญาตนะครับเฮีย ขอ แนะนำให้นะครับ ครับผม อันนี้ร้านน้องหลังนะครับผม อ่าน้องหลังก็เบอร์โทรนะครับเพื่อนนะ นี่จ้ะ น้องหลังเจ๊น้องนะครับผมเบอร์โทรตามนั้นนะครับผมแคปหน้าจอแล้วก็สอบถามได้นะครับผมนี่น้ำดอกไม้ยำนี่ครับผม เออนี่น้ำมาจากนะ สุพรรณไหม ราคาเท่าไหร่เฮีย
ยี่ห้าครับ
อ๋อยี่สิบห้าบาทน้ำยำครับผมใหม่ๆนะ
น้ำดอกไม้ยำครับ
เอ่อขออนุญาตนะ
ครับ
ครับผมแล้วก็ แล้วก็สิบห้าบาทมีเนี่ยนี่จ้ะ ตามนี้นะแล้วก็
เบอร์รองครับสิบห้าบาท
เบอร์รองสิบสิบห้าบาทครับผม แล้วก็
โชคอนันต์ครับสิบบาท
โชคอนันต์สิบบาทนี่ โชคเปรี้ยวเนี่ยไปสับได้เนื้ออ่อนๆเนาะ
เสวยสามห้าครับ
เขียวเสวยสามห้าอ๋อนี่มีเขียวด้วยนะ มาได้นะครับอยู่ที่ซอยสิบห้านะครับปากซอยนะนะน้องน้องหลังนะครับผม เขียวแก่นะครับสามห้า อันนี้แก้วขมิ้นเนาะสิบสองบาทเออ
แก้ว สิบสองบาท เป็นเบอร์ไลน์
เป็นเบอร์ลายนะครับเพื่อนนะแต่ลูกใหญ่นะ เอาไปปอกขายไปสับขายได้ครับแบบนี้ราคามันถูกเนาะ แต่เราไปขายเป็นเป็นปอกมันก็จะถูกหน่อย จ้ะผิวมันจะลายเนาะ
เป็นเบอร์แก่เนื้อเหลือง
เมื่อแก่เนื้อเหลืองเนาะโอเค
อันนี้น้ำปลาหวานลูก
น้ำปลาหวานก็มีเนาะ นี่จ้ะ
ราคาสองร้อยห้าสิบลูก
เท่าไหร่นะครับ
ร้อยห้าสิบบาทสิบสองกระปุก
ร้อยห้าสิบบาทสิบสองกระปุกร้อยห้าสิบบาทอ๋อ
สองกระปุกก็สิบสองบาทห้าสิบ
ครับสิบสองบาทห้าสิบอืม โอเคเลยครับมีพริกเกลือน้ำปลาหวานเนาะพริกเกลือก็มีนะครับเพื่อนนะนี่จ้ะโอ้แบบนี้เลย
ปลอม
อ๋อมะม่วงปอก
ปลอมด้วย
อืม
พวงหนึ่งสามลูกสามร้อยห้าสิบ
อืม จ้ะ อ๋อมะม่วงปลอม
อ่า
อ๋อไปโชว์เนาะ
โอเค
โอเคจ้ะ โอเคขอบคุณครับเฮียก็เป็นแก้วขมิ้นเหมือนกันครับผมมีอยู่สองสามซอยครับสิบสี่สิบห้าสิบหกนี่ครับซอยนี้ก็จะเยอะหน่อยนะข้างในก็มีนะ เดินน้อยพาเดินให้ทุกทะลุไปนู่นแหละ ตัวนี้ก็เป็นร้าน แช่มเจนนี่นะครับผมเนี่ยจ้ะก็สิบห้าบาทครับเป็นลูกเล็ก อันนี้เอาไปใส่ถุงก็ได้นะครับผมลูกมันจะประมาณไม่เล็กๆครับประมาณเนี้ยครับ อ่าสิบห้าบาทครับผมแล้วก็เบอร์ไม่แพงครับ แต่ไซส์ใหญ่ไปนู่นก็ขออนุญาตนะ สวยๆนะโอ้สวยๆจริงๆนะเนี่ย โลเท่าไหร่รูปรอ
ยี่สิบสามพี่
เออเนื้อยี่สิบสามเนี่ยเนื้อดีมากเลยนะเนี่ยดูดิ น่ากินมากเลยอันนี้แก่จัดเลยไหม นี่ลายมันจะแก่นะครับถ้าลูกลายแก่นะ เนี่ยเนื้อเนื้อเหลืองมากสวยๆเลยครับแก้วขมิ้นนะครับผม เนี่ยยี่สิบสามบาทแล้วก็สิบห้าบาทลูกเล็กมาเนี่ย จ้ะ อ๋อ เนี่ยสวยๆครับผมมาใส่ถุงได้นะครับผมเนี่ยครับบรรยากาศครับผม การซื้อการขายครับผม อยู่ปากซอยสิบหกเลยครับผม ตรงนู้นก็จะเป็นอ่าโอเคขอบคุณนะครับ ให้ชมก่อน นี่รูปรอ เท่าไหร่
ยี่สิบบาทครับ
อ๋อยี่สิบบาท อันนั้นล่ะ
นี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าแล้วนู่น
กลางก็ใส่กลางก็สิบเก้าบาทเหมือนกัน
เท่าไหร่นะ
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทอ๋อนี่จ้ะ
กลางก็สิบหกบาท
เออสิบหกบาทก็มีนู่นหลายๆนะครับเพื่อนนะ จ้ะ นี่จ้ะ มาได้นะครับอยู่ที่ร้านเนี่ยนั้นคุณสวรรค์เนาะ หลังก็จะชื่อว่า เอ่อดาลี่นะ เบอร์นี้เลยเหรอที่โทรมานี่จ้ะข้างล่างนี้ครับเพื่อนๆนะโทรสอบถามราคาได้ครับอยู่ที่ ตลาดผลไม้ฤดูกาลครับซอยสิบหกนะครับเป็นมะม่วงนะ เป็นผลไม้มะม่วงตอนนี้ก็ยังยังของยังไม่มา ช่วงบ่ายเนาะช่วงบ่ายบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยเต็มหมดแล้วครับร้านนี้ร้านใหญ่นะ <laughs> มะม่วงอย่างเดียวครับมะม่วงเยอะเดี๋ยวมาใหม่ ตอนนี้ก็ของใกล้จะหมดเนาะ ตอนนี้เปิดกี่โมงเนี่ยร้านนะ
ตอนที่สี่พี่
ตีสองสิ
ที่สี่ครับ
ตีสี่เปิดแล้วเนาะ ถ้าปิดตอนไหนปิดกี่โมง
สองทุ่ม
สองทุ่มเหรออ๋อสองทุ่มเนาะเปิดทุกวัน <laughs> โอเคตีสองถึงสองทุ่มเนาะ ขายตลอดนะครับผมแต่ว่า ปิด ช่วงสองทุ่มเนาะของก็จะหมดคนก็จะน้อยแล้วเนาะโอเคขอบคุณมากครับผมแนะนำให้นะครับสวัสดีครับผม ไปต่อครับผมเดี๋ยวลุงน้อยพาเดินชมข้างในเนาะ ชมบรรยากาศเข้ามาได้นะครับอยู่ที่ซอยสิบหกนะตลาดผลไม้ฤดูกาลครับผม ตลาดไทนะครับผมตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับผม เนี่ยมาเลือกมาชมก่อนได้ครับผมส่วนมากตอนนี้ก็ จะเป็นแก้วขมิ้นซะส่วนใหญ่นะนนสิบสี่บาทครับผม ตอนนี้ก็จะคัดให้ลูกค้านะอ่ามาสนใจก็สอบถามได้นะครับอยู่ที่หน้าร้านเลยนะแล้วแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่ความสวยนะ เนี่ยลุงน้อยก็พาชมไปเรื่อยๆครับนี่แก้วขมิ้นนะสวยๆเลยนะ สวยๆแล้วแก้วขมิ้นครับผม จ้ะ เนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมสิบสี่สิบห้าบาทครับผมอันนี้ไม่แพงครับมะม่วงยังเนี่ยราคานี้ไม่ไม่แพงนะ สิบห้าบาทครับผม โอเค นี่จ้ะ ไปต่อครับผมนี่ก็ mango ครับ mango mango เก้าเก้านะครับผม อันนี้ก็สิบบาทเจ้าอันนี้โชคอนันต์นะครับผม แล้วก็สิบสองบาทมีนะครับผมเป็นเดือนเก้านะ เดือนเก้าอ่อนสิบสองบาทครับผม อันนี้เดือนเก้าแก่ลูกเดือนเก้าใหญ่ น่ายี่สิบสามบาทน่าจะยี่สิบสาม โอเคผมไปต่อครับ อย่างน้อยพาไปชมมะม่วงดิบนะครับผมคลิปนี้มะม่วงดิบนะ ฮัลโหล ขออนุญาตนะขอถ่ายเนี่ยนะ เออแต่แนะนำให้มาได้นะครับอยู่ที่ซอยสิบหกนี่แหละ เข้ามาลึกๆหน่อยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยก็จะเป็นเดือนเก้าสิบสองบาทเนาะ อ่าเป็นเดือนเก้าครับสวยๆเลยครับสิบสองบาทนะครับเพื่อนนะ นี่จ้ะ เอออ่อนๆนะมะม่วงเดือนเก้าตอนนี้ก็มาจากสุพรรณเนาะ อ่าของสุพรรณก็เยอะนะส่วนมากก็สุพรรณก็ทำมะม่วงเดือนเก้าเนาะ อันนี้ก็สิบสี่บาทนะครับเพื่อน สิบสี่บาทเนี่ยจ้ะจะจะสวยๆลูกใหญ่ๆหน่อยเนาะ อันนี้สิบบาทนะครับเพื่อน แต่ลูกเล็กหน่อยเอาไปใส่ถุงไปปอกได้ครับ จ้ะโอเค ขอบคุณครับ <laughs> หาชมได้นะครับ หาชมก่อนบรรยากาศ ทางนู้นก็จะเป็นเขียวเสวยครับเพื่อน เนี่ยเขียวเสวยก็มีนะครับผม อย่างไรพาชมเขียวเสวยก็มีนะเนี่ย เนื้อเหลืองก็มีเนี่ย จะสุกแล้วก็มีนะครับเพื่อนนะ อันนี้สุกแล้วเนี่ย หัวเหลืองตูดเหลืองหมดแล้วครับนี่แก่นะเนี่ย นี่ เออแก่น่าจะหวานนะครับเพื่อนนะมาชมได้นะ อ่ะเนี่ยนะครับผมมาได้นะครับร้านนันทการนันท นันสพรนะครับผมนันสพรผลไม้นะครับเบอร์โทรนะครับผม ถามหน่อยนะราคาเท่าไหร่ครับ หกสิบบาทอ๋อมาได้นะครับ เขียวเสวยนะครับผมตอนนี้ไม่มีนะครับไม่ใช่หน้ามันนะที่นอกฤดูนะครับมัน จริงๆมันต้อง เมษาเนอะครับ หน้าเมษานนมะม่วงมันจะออกเป็นหน้ามะม่วงตอนนี้ เดือนธันเดือนธันวานะครับผมนี่ยังมีมะม่วงอยู่นะเขียวเสวยนี่ทำยากนะเพื่อนนะ เนี่ยหกสิบบาทก็ไม่แพงครับผม ของหายากนะครับเพื่อนนะนี่ฟ้าลั่นนะครับผม ฟ้าลั่นฟ้าลั่นเนี่ยครับผม โลเท่าไหร่ครับ สามห้าเนาะโอเค ขออนุญาตนะเออสามห้าครับผมร้านนู้นนะเนาะเบอร์โทรเนาะ อ่ะสอบถามได้นะครับเพื่อนนะ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรได้ครับผมสนใจก็โทรมานะครับผมนะอยู่ที่ตลาดไทนะครับผมผลไม้ฤดูกาลครับผม อ่าล็อกมะม่วงนะครับซอยสิบหกครับผม นี่จ้ะมีน้ำด้วยก็มีนะน้ำยำ <laughs> น้ำยำเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าบาทนะไม่แพงแล้วเดือนเก้าล่ะ อ่าสิบสี่บาทครับ เดือนเก้าสวยๆนะครับสิบสี่บาทครับ นี่จ้ะโอเค ร้าน อ๋อสวยๆนะครับผม ขอบคุณนะครับผมครับผม จะมาได้ครับผมตอนนี้ก็มะม่วงก็เริ่มออกนะ ตอนนี้ก็เป็นแก้วขมิ้นก็เดือนเก้ามีครับผมเป็นมะม่วงยำมะม่วงสับนะ อันนี้สวยๆเลย แก้วขมิ้นนะครับไปปอกนี่เนื้อเหลืองๆเลยนะแก่ๆเลยลูกใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยใหญ่ๆมากเลยครับสวยๆเลยนะผิวสวยนะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่
บาทครับ
ยี่สิบเอ็ด อ๋อยี่สิบเอ็ด โอเคลูกสวยๆนะครับผมยี่สิบเอ็ดบาทครับ นี่จ้ะ อ่าชื่อร้านอะไรนะไม่มีร้านเนาะ
ซีซี
<laughs> อยู่กลางๆซอยเนี่ยเนาะ เนี่ยรังห้าสามห้าสามหนึ่ง เจซีเหรอ โอเคนี่ครับมาได้นะครับอยู่ที่ซอยสิบหกนี่ครับเพื่อนนะ ตรงกลางๆซอยนะเข้ามาทะลุเนี่ยรังสีน้ำเงินเนี่ย ที่น้องก็กำลังคัดอยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้คัดเหรออ๋อขอชมหน่อยนะ
ได้เลย
นี่นะชมบรรยากาศนะ <laughs>
ต้องน้อย
เออเอากล้องหน่อยมาได้นะครับน้องกำลังคัดอยู่ เบอร์สวยเบอร์อะไรนะคัดออกเนาะ
ในเบอร์ไลน์ครับ
เออเบอร์ไลน์อันนี้เบอร์ไลน์นะ เบอร์ไลน์นี้เท่าไหร่
สิบแปดบาทครับ
เออสิบแปดบาทเนี่ยลายสวยนะเนื้อดี
สวยครับ
เนื้อมันตรงนู้นแหละเนื้อข้างในมันไม่เสีย ลูกใหญ่ๆอ่ะสิบแปดบาทเพื่อนมามาชมก่อนครับผม เออใหม่ๆนะครับสดๆอยู่ โอเค
ใหม่ทุกวันครับ
สดใหม่ทุกวันนะครับผม
ห้าสามหนึ่งครับ
ห้าสามหนึ่งเนาะชื่อชื่อร้านเหรอ
ชื่อร้านครับ
อ๋อชื่อร้านห้าสามหนึ่งนี่เลย
ครับ
อ๋อเนี่ยครับเบอร์โทรครับเพื่อน นี่นะห้าสามหนึ่งน้องตะแคงอยู่นี่จ้ะอ่ามองชัดห้าสามหนึ่งเนี่ยชื่อร้านเขาเลย มาได้ครับอยู่ที่กลางกลางซอยสิบหกนะครับเพื่อนนะ อ่าเดินมาจากปากซอย เดินเข้ามาอยู่ขวามือนะครับเพื่อนนะ เนี่ยห้าสามหนึ่งนี่แหละโอเคขอบคุณนะครับ
ครับ
จ้า ไป เดี๋ยวน้อยไปตรงนี้แหละตรงนี้เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นซอยกลางนะครับเพื่อนนะ ซอยกลางก็ครับ เดินทะลุถึงกันหมดเลยนะ ซอยกว้างนะรถใหญ่ก็เข้ามาได้ครับรถมาส่งของมาได้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงครับตั้งแต่ซอยสิบสี่สิบห้าสิบหกนี่แหละ อายันไปนู่นแหละข้างในก็จะเป็นแบบมีนะข้างในก็มีเดินเข้าไปดูก่อนครับผมส่วนมากก็จะเป็นมะม่วงสุกนะ อ่าม่วงสุกพวกแก้วขมิ้นห่อแล้วก็บ่มนะครับผม อ่าถัดไปนู้นก็จะเป็นทุลงทุเรียนนะครับผมผลไม้ อ่างอมังคุดนะครับแล้วก็ เป็นผักนะครับ ไปซอยยี่ห้ายี่สี่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดก็เป็นผักนะ ร้านผักชั่วคราวนะครับผมโอเคปะ น้อยพาชม เนี่ยครับร้านร้านร้านต่อไปครับ เพยออนออนนะครับผม นี่จ้ะ แล้วจะเป็นในแก้วขมิ้นเนี่ยครับเพื่อนนะ อ่าแก้วขมิ้นลูกเล็กอันนี้ลูกเล็ก นี่ลูกเล็กนะครับผมแล้วก็ลูกใหญ่มาหน่อย ไซส์ใหญ่ไซส์กลาง อันนี้โลเท่าไหร่ครับ ขออนุญาตนะ สิบห้า อ่ะยี่สิบบาท ยี่สิบบาทแก่นะเนี่ย พวกแก่ลูกใหญ่เลยครับยี่สิบบาทผิวดีด้วยนะครับเพื่อนนะ อย่างนี้แก่เนื้อเหลืองๆเลย อ่า นี่เท่าไหร่จ๊ะ สิบสี่บาทนะสิบสี่บาทไซส์ไซส์เล็กมาหน่อยนะครับผม ไซส์นี้เราไปใส่สูงได้นะเพื่อนพักสามสี่ลูก สี่ลูกก็จะไม่ถึงโลหรอกเออ นั่นสวยๆครับผม มาได้นะครับผมอยู่ที่ ซอยสิบหกนะครับผมตรงกลางๆซอยนะเพื่อนนะ นี่จ้ะสวยๆนะครับผมแก้วขมิ้น นี่จ้ะ อันนี้เบอร์สองมาชมได้เนี่ยแต่มันสดมันสดๆอยู่นะครับผมเย็นๆอยู่เลยเนี่ย สวยๆผิวดีๆนะเนี่ยผิวดี นี่จ้ะ ประมาณสิบสี่บาทครับเบอร์นี้ เบอร์สองนะ เราจะมีบ่มด้วยนะแบบบ่มก็มีเดี๋ยวมองบ่มให้ดู โอเคครับผมขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวน้อยพาเดินชมร้านสุดท้ายนั่นแหละ อ่าเจ๊อ้อยซื้ออะไรครับ ซื้ออะไร
มะม่วง
มะม่วงเหรอมันมาถ่ายมะม่วงเออแก่ดี อันนี้ยี่สิบบาทเนี่ย ยี่สิบบาทมีแล้วก็ นี่ก็ถูกอยู่นะ ไป ไปต่อนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวพาชมร้านสุดท้ายตรงนี้แหละ อ่าอ่านี่ มันมีหลายร้านนะครับมานู่นข้างในก็มีนะ มาดูแบบบ่มก็มีนะเนี่ยแก้วขมิ้น เดี๋ยวสอบถามหน่อย แก้วขมิ้น เฮ้ยนี่จะสุกนะบ่มก็มีนะครับผม นี่โลเท่าไหร่ถามหน่อย นี่เท่าไหร่ สามสิบแปดอ๋อ แบบบ่มนะครับแบบสุกนะเนี่ยแก้วขมิ้นบ่มก็อร่อยนะ หวานดีนะครับเพื่อนนะ มีหลายข้างในก็มีนะครับมาได้นะครับร้านอะไรร้านชื่อร้าน ชื่อร้านอะไร ทวารี อ๋อดูดูป้ายก่อนเดี๋ยวให้เบอร์ดูเบอร์โทรนะครับเพื่อนนะขออนุญาตนะครับ อ่าโชคอาลีอ๋อโชคอาลีนะครับเพื่อน อ่ะสอนแสงหน่อย เนี่ยครับแคปหน้าจอแล้วก็สอบถามได้นะครับผมมาดูได้นะครับอยู่ที่ ซอยสิบห้าเนี่ยเนาะตรงกลางกลางซอยนะครับร้านเดียวกันเหรอ อ๋อ อันนี้สามห้า เอออ่ะเอาไปไปขายสุกตอนนี้ก็มีแต่มะม่วง อ่าแก้วขมิ้นเนี่ยครับ มันอร่อยนะมันหวานนะครับเนื้อหนึบๆเลยนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะอันนี้แก้วแก้วดิบ อ่าสวยนะเนี่ยอันนี้สิบห้าบาท สิบห้าบาทเพื่อนนะลูกลูกไซส์ ไซส์เล็กหน่อยแต่ลายๆนิดนึงครับผม สิบห้าบาท อันนี้ไซส์เท่าไหร่นี่ราคา
นั้นสิบแปดบาท
อันนี้สิบแปดบาทครับเพื่อน นี่จากสิบแปดบาทนะครับผม สวยๆนะอุ้ยลูกใหญ่อยู่นู่นเนาะลูกใหญ่เท่าไหร่
อยู่ยายยี่สิบเอ็ดบาท
อ่ายี่สิบเอ็ดบาทนะราคาไม่แพงครับผม ตอนนี้มาดูได้นะครับร้านโชคอารีนะครับเพื่อนนะ นี่มีแบบบ่มนะ แล้วก็แบบแบบดิบมีครับเพื่อน นี่ผิวสวยๆก็มีนะเนี่ย สวยๆลูกใหญ่ๆนี่เท่าไหร่ สี่สิบบาท ลูกเป็นโลมั้งเนี่ย <laughs> นี่ลูกใหญ่มากเลยนะ สี่สิบบาทเนี่ยแต่มีลูกเล็กลูกใหญ่นะครับเพื่อนนะมีหลายขนาดนะเพื่อนนะมาชมมาดูราคาก่อนครับผมลูกเล็กก็มีเนี่ยไซส์เล็กมาหน่อยนี่แก้วขมิ้นครับผม อันนี้ยี่สิบเอ็ดบาทเนาะ แล้วก็มีเบอร์ไลน์มีนะ เบอร์ไลน์เท่าไหร่จ๊ะ สิบเก้าบาทแล้วลูกเล็กอ่ะ นี่ล่ะ สิบแปดบาทอ๋อโอเค โอเคลุงน้อยพาชมหมดแล้วนะ ร้านโชคอารีนะนี่จะมาดูได้ครับอยู่ที่ กลางกลางซอยเนี่ยครับผม เนี่ยกลางซอยสิบห้านะ มีอยู่สามซอยนะครับสิบสี่ สิบสี่สิบห้าสิบหกนะมีอยู่สามซอย เป็นผลไม้มะม่วงนะครับผมมะม่วง ตอนนี้ก็แก้วขมิ้นจะเยอะนะ จ้ะ แต่ไม่ใช่หน้ามะม่วงเนาะก็ยังมีอยู่นะครับผมมาได้นะอยู่ที่ตลาดไทนะครับ อ่าอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเพื่อนนะ อยู่ตลาดผลไม้ฤดูกาลซอย ซอยสิบสี่สิบห้าสิบหกนะครับผมมาได้นะครับตอนนี้มีของนะครับผมช่วงบ่ายๆก็จะเยอะนะครับผมจะเป็นมะม่วงนะ โอเคครับผมลุงน้อยก็พาชมทั่วหมดเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผม เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ นี่จ้ะ